สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนสัตตะนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆเนจะมาให้กำลังใจทุกคนนะในสถานการณ์ เช่นนี้นะคะ ซึ่งเนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ขาดกำลังใจหรือว่าไม่รู้ว่า ทิศทางของชีวิตจะไปทางไหนเนาะ ซึ่งหลายคนเนี่ยพยายามที่จะหาข้อดีจากการที่เกิดสถานการณ์โควิดนะคะ โควิด สิบเก้า เนี่ย แต่จริงๆเนี่ยจะบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆตั้งข้อสังเกตนะคะ โลกของเรา มันจะมีสองด้านเนาะ เหรียญมันจะมีสองด้านเสมอ ในความโชคร้ายเนี่ยมันจะมีความโชคดีอยู่ค่ะ ในวิกฤตมันจะมีโอกาสอยู่ วันนี้นะคะเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะ มา เหมือนกับ เขาเรียกว่าใช้สติเนาะในการ อยู่เงียบๆแล้วก็นิ่งๆ แล้วนึกถึงสิ่งที่เราได้ฟรีๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเนี่ย จริงๆแล้วจักรวาลหรือว่าโลกใบนี้ ได้ให้ของฟรีกับเราเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เนจึงอยากชักชวนทุกคนเนาะ ให้พวกเราเนี่ยใช้สิ่งที่มันมีอยู่แล้วอะค่ะ ทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมา ทุกคนเนี่ยมีหัวใจเหมือนกันเนาะ มีใจ แล้วก็มีร่างกายนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้สถานการณ์ช่วงที่เรา ใครบางคนอาจจะถูกพักงาน ถูกให้อยู่กับบ้านอะไรแบบนี้นะคะ เราใช้ใจของเรานะ ฝึก ฝึกฝนนะคะ โปรแกรมใจให้เป็นใจที่เบิกบานมีความสุข บางทีเราก็ต้องทำเสมือนกับเราเล่นละครเนาะ เป็นนักแสดงที่ เป็นคนที่อารมณ์เบิกบาน เราสามารถหัวเราะได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะคะเพื่อนๆ หรือแม้แต่เราสามารถที่จะมีความสุขได้เลย โดยที่เราไม่ต้องจ่าย เราไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะคะ รวมถึงเราสามารถมีสุขภาพดีด้วยการไปออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายนะ จะทำโยคะก็ได้ หรือจะกระโดดตบก็ได้ ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะมาสร้างสุขภาพได้แบบฟรีๆ เพราะว่าตอนนี้เราก็ไป ฟิตเนสที่ไหนไม่ได้อยู่แล้ว เราไปเข้าโรงยิมที่ไหนก็ไม่ได้ เราใช้ร่างกายและใจของเราที่มีอยู่นะคะ ทำทันที ทำเลยนะคะเพื่อนๆ ฝึกนิสัยนะ คือเอาช่วงเวลาแบบนี้ฝึกนิสัยของเราเนาะ จะกี่วันก็แล้วแต่ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆ อย่าไปคิดว่ามันจะต้องกี่วัน คือสิ่งที่เราทำเนี่ยให้เราทำอยู่กับปัจจุบันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้านะคะ ท่านจะให้เราเนี่ยคำว่าตื่นของพระองค์ก็คือว่า อยู่กับปัจจุบันขณะที่เราทำ เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะมีอยู่ไหม ไอ้สิ่งที่ผ่านมามันก็ผ่านไปแล้วเนาะ เราอยู่กับตรงนี้แล้วจดจ่อโฟกัสทำมันให้ดีที่สุดนะ ตอนที่เราทำได้นะคะ ลมหายใจนะคะ เพื่อนๆเรา เราได้มาฟรีๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะกำหนดลมหายใจของเราได้เลยนะคะ เราหายใจฟรีจากอากาศนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเรามีของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แสงแดดเราก็ได้มาฟรีเนาะ อากาศเราก็ได้มาฟรี ตอนนี้พื้นดินของเราบางคนอาจจะไม่มีพื้นดินก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใช้ลมหายใจใช้อากาศใช้ร่างกายของเราก่อนนะคะ เอาช่วงเวลานี้แหละฝึก บัญญัติที่จะมีสุขภาพดีนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง โปรแกรมจิตเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆ อย่างที่เนทเคยบอกนะคะ ชีวิตมันคือการต้องฝืนนะ ถ้าใครก็ตามไม่รู้กฎนี้นะคะ แล้วทำตามใจ ทำตามกิเลสตัวเอง เนทจะบอกกับเพื่อนๆนะคะว่าในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีใครเก่งกว่าใครค่ะ มีแต่คนที่อึดถึกอดทน แล้วก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมเลิกลานั่นแหละ ยังไงก็ไม่แพ้นะคะ แต่คนที่ไม่ยอมลุกขึ้นมาสู้นะเพื่อนๆ ค่ะ คือเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเราจะแพ้หรือจะชนะนะคะ แต่ตราบใดที่เราอ่ะไม่ลงมือ ไม่ลุกขึ้นมาทำ เราก็ไม่รู้ ส่วนคนที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็ยังไม่มีวันแพ้ค่ะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ล้มเลิก จะไม่มีคำว่าแพ้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะโฟกัส เป้าหมายที่เราอยากจะทำ เราอยากจะเป็นคนมีสุขภาพที่ดี เราต้องโฟกัส mindset มีความเชื่อว่ามันทำได้เนาะ เราสามารถหัวเราะได้ฟรีๆนะคะ มีความสุขได้ฟรีๆเลย ไปออกกำลังกาย ใช้ตัวเรานี่แหละไปออกกำลังกาย ผ่อนลมหายใจ สูดลมหายใจ ฝึกนิสัยการขับถ่ายให้เป็นเวลาเนาะ ฝึกนิสัยในการที่จะเป็นคน มีวินัยเรื่องของอาหารการกินนะคะ ช่วงจังหวะแบบนี้ถ้าเรากินได้น้อย ไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียหายนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วร่างกายของเราไม่ได้ต้องการอาหารเยอะนะคะ ร่างกายต้องการแค่จำกัด แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือเรากินเยอะแล้วเราก็แบบมันมีกินล้นเหลือเนาะ เอาช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ กลับมาดู ตัวเอง กลับมาดูร่างกายตัวเรานะคะ และข้อสำคัญที่สุดนะคะเพื่อนๆ เนจะบอกอย่างนี้เลยว่า เราเนี่ยก็โชคดีกันอีกนะคะว่า ทุกคนสามารถจะเรียนรู้ได้ฟรีๆเนาะผ่านทาง YouTube เพื่อนๆจะไปดูช่องไหนก็ได้ อย่างเนะเนี่ย เนะมีความสุขทุกครั้งที่เนะได้บอกเรื่องราวดีๆนะคะ ได้เอาข้อมูลอาหารข้อมูลสุขภาพมาบอกกับเพื่อนๆ ได้มีความสุขทุกครั้งที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวพวกนี้ แล้วก็อยากเห็นทุกคนเนี่ยหายป่วย อยากเห็นทุกคนมีความสุข และเวลาที่ใครที่หายป่วยแล้วมาเล่าให้เนฟัง หรือสุขภาพดีเนี่ย เนรู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ เรียนรู้ เดี๋ยวนี้โลกมันไร้พรมแดนนะคะ เปิด YouTube เรียนฟรีได้ หาสมุดมาจด ถ้าเราอยากจะมีสุขภาพดี ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุด เพราะตอนนี้นะคะ ทุกคนไปไหนไม่ได้เนาะ ก็เรียนรู้มันผ่านทาง YouTube นี่แหละ ช่องไหนก็ได้ สิ่งสำคัญนะคะ สุขภาพเนี่ย เราจำเป็นต้องสร้างแล้วก็ลงทุน การลงทุนบางครั้งไม่ต้องเสียเงินก็มีนะคะ ก็อย่างที่เนบอกเรียนรู้ฟรีๆผ่าน YouTube แล้วมันจำเป็นมากเลยนะคะ เพื่อนๆที่เราจะต้องลงทุนสร้างสุขภาพ เพราะเวลาที่เราจ่ายค่ารักษามันจะแพงเนาะ แต่ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยว่าสุขภาพเนี่ยจะดีได้จาก การมีจิตใจอารมณ์ที่ดี การขับถ่ายที่ดี การออกกำลังกายที่ดี และอาหาร ที่ปลอดภัย เซิร์ชใน YouTube ช่องนู้นช่องนี้ อาหารที่ปลอดภัยเป็นยังไง อาหารอันไหนที่ไม่ดีเนี่ย แล้วเราก็ปฏิบัติตัวเนาะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนนอน <laughs> พอดีนี้ไปออกกำลังกายมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เอ่อ อยากที่จะ เขาเรียกว่า ส่งผ่าน เรื่องราวที่ดีนะ และอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข แล้วก็หาเป้าหมายของตัวเองให้เจอนะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการอะไรในชีวิต แล้วอยากมีสุขภาพดี ถ้าเราอยากมีสุขภาพที่ดีจริงๆเนี่ย เราต้องทำมันแบบจดจ่อ โฟกัสมันนะคะ กัดไม่ปล่อยเนาะ แล้วก็ทำ ไม่ล้มเลิกนะคะ ขอให้ทุกคนนะ มีความสุขแล้วก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาในทางที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรงหายจากโรคภัยทุกๆโรคนะคะ แล้วขอให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่มีชีวาอย่าลืมนะคะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ